สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับวิชาวิทยาศาสตร์กับคุณครูฟ้าต่อนะคะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองนะคะในตอนที่สามค่ะ กิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง รู้ได้อย่างไรว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ เปิดหนังสือเรียนประกอบในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสาม นะคะ มาทำกิจกรรมนะคะ ตอนที่สามเปิดแบบฝึกหัดในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะคะ เพื่อเขียนจุดประสงค์ของกิจกรรม จุดประสงค์ของกิจกรรมเราทำกิจกรรมนี้เพื่อข้อที่หนึ่ง นักเรียนเขียนลงไปเลยนะคะ สังเกตและบรรยายการเปลี่ยนแปลงของสาร เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ข้อที่สอง <laughs> อภิปรายและระบุสิ่งที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสารนะคะ อันนี้คือจุดประสงค์ของกิจกรรมของเรา ต่อไปเรามาดูตอนที่สามทำอย่างไร ข้อหนึ่ง สังเกตน้ำส้มสายชูและผงฟูในบีกเกอร์ อ่า สัมผัสข้างบีกเกอร์แต่ละใบบันทึกผล อ่า นักเรียนสังเกตนะคะ สังเกตน้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชู มีลักษณะอย่างไร บันทึกลงไปในผลการ ผลช่องผลการสังเกตนะคะ สารน้ำส้มสายชูลักษณะของสาร นักเรียนบันทึกลงไป เป็นของเหลวนะคะ ของเหลวใส อ่า ทีนี้สัมผัสกลิ่น ครูจะสัมผัสกลิ่นให้นะคะ อ่า มีกลิ่นฉุนนะคะ มีกลิ่นฉุน อุณหภูมิปกตินะคะ อุณหภูมิปกติ ครูสัมผัสดูแล้วนะคะ อุณหภูมิปกตินะคะ อ่า น้ำส้มสายชูลักษณะของสารสรุปอีกครั้งหนึ่ง ของเหลวใส มีกลิ่นฉุน และก็อุณหภูมิปกตินะคะ ต่อไปสารที่สองให้นักเรียนสังเกตผงฟูนะคะ ผงฟู ลักษณะของสารคือเป็นของแข็ง เป็นของแข็งสีอะไรคะ เป็นของแข็งสีขาว อ่า ทีนี้ครูสัมผัสกลิ่นนะคะ ไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่น ต่อไปอุณหภูมิ อุณหภูมิปกตินะคะ อุณหภูมิปกติ อ่า ทีนี้เราจะมาต่อในข้อที่สอง ให้รินน้ำส้มสายชูลงในขวดแก้ว อ่า ในขวดแก้ว ประมาณเศษหนึ่งส่วนสามของขวด คุณครูเตรียมให้แล้วนะคะ แบ่งขวดเป็นสามส่วนนะคะ เป็นสามส่วน ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง อ่า เราจะมาถึงตรงนี้คือส่วนที่สอง ถ้าเต็มขวดคือ คือสามส่วนนะคะ เราแบ่งขวดเป็นสามส่วน เราจะเติมน้ำส้มสายชูไปที่ เศษหนึ่งส่วนสามของขวดนะคะอ่ะคุณครูจะเติมน้ำส้มสายชูไปถึงขีดขีดขีดแรกนะคะ เศษหนึ่งส่วนสามของขวด จากนั้นตักผงฟูใส่ในลูกโป่งสองช้อน สองช้อน อ่าช้อนนี้นะคะ ก็จะเป็นช้อนตักสาร มีสองเบอร์นะคะ ที่เขาติดมาให้ จะช้อนตักสารเบอร์หนึ่ง ช้อนตักสารเบอร์หนึ่ง กับช้อนตักสารเบอร์สอง ช้อนตักสารเบอร์สอง วันนี้เราจะใช้ช้อนตักสารเบอร์สองนะคะ อ่ะ มาดูต่อ ตักผงฟูลงในลูกโป่ง อ่ะ ลูกโป่งนะคะ ลูกโป่งสองช้อน แล้วนำ นำปากของลูกโป่งครอบ ครอบปากของขวดแก้ว ยกลูกโป่งขึ้น เพื่อให้ผงฟูตกลงไปใน ตกลงไปในขวดนะคะ แล้วก็สังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น สัมผัสข้างขวดแก้วบันทึกผลนะคะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มเลย น้ำส้มสายชูนะคะ คุณครูเตรียมมา คุณครูเอายี่ห้อออกนะคะ อ่า น้ำส้มสายชู ใส่เติมไปเท่าไหร่คะนักเรียน เติมไปที่เศษหนึ่งส่วน เท่าไหร่คะ เศษหนึ่งส่วนสามของขวด คุณครูเติมลงไปแล้วนะคะ ถึงขีดที่หนึ่ง อ่ะ เราแบ่งขวดเป็นสามส่วน เติมไปหนึ่งส่วนนะคะ เขาเรียกว่าเศษหนึ่งส่วนสามนั่นเอง นะคะ ต่อไป เติมผงฟู ผงฟู ผงฟูนี้นะคะ จะตักลงไปในลูกโป่ง จำนวนเท่าไหร่คะ สองช้อน สองช้อน อ่า ช้อนที่หนึ่ง นับไปพร้อมกันนะคะ ช้อนที่หนึ่ง ต่อไป ช้อนที่ อ่า ช้อนที่สอง ช้อนที่สองนะคะ อ่า นักเรียนลอง คาดคะเนสิคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น กับสารที่เราจะทำการทดลองวันนี้ อ่า ให้นำมาครอบ มาครอบ อ่า ครอบไปแล้วนะคะ อ้าย ขาดลูกโป่งขาด เดี๋ยว เดี๋ยวครูพยายามเอามือจับไว้แล้วกัน อ่า เดี๋ยวครูขอใส่อุปกรณ์ป้องกันก่อนนะคะ อ่า มาแล้ว อุปกรณ์ป้องกันของคุณครูคือแว่นตานะคะ เผื่อสารกระเด็นเข้าตานะคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะ ยกลูกโป่งขึ้นนะคะ ค่อยๆ เดี๋ยวสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะ อ่า ไปแล้วค่ะนักเรียนไปแล้วค่ะ ลูกโป่ง ลูกโป่งพองขึ้นแล้วค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ เกิดฟองแก๊ส ฟองแก๊สเกิดขึ้นทำให้เขาไป อะไรคะ ดันลูกโป่งให้พองตัวนะคะ อ่า โอเค การเปลี่ยนแปลงทางเคมีของเราวันนี้ อ่า นักเรียนบันทึกลงไปในช่อง น้ำส้มสายชูผสมผงฟูค่ะ น้ำส้มสายชูผสมผงฟู บันทึกลงไปลักษณะของสาร ของเหลว อ่า เป็นของเหลวนะคะ ในนี้นะคะ ของเหลว มีอะไรเกิดขึ้นคะ มีฟองแก๊ส มีฟองแก๊ส มี อ่า มีกลิ่นนะคะ มีกลิ่นฉุน อ่า มีกลิ่นฉุน อุณหภูมิ อุณหภูมิปกตินะคะ อุณหภูมิปกติ อ่า นะคะ อ่า สรุปอีกครั้งหนึ่งน้ำส้มสายชูผสมผงฟูนะคะ ผงฟูที่ครูใส่ไปในลูกโป่งนี่นะ อ่า ลักษณะของสารที่เกิดขึ้น ตอนนี้เป็นของเหลว ของเหลวมีฟองแก๊สเกิดขึ้น มีฟองแก๊ส มีฟองแก๊ส นักเรียนเห็นฟองแก๊สชัดเจนไหมคะ มีฟองแก๊สนะคะ แล้วก็ เห็นได้ชัดคือเขาไป ดันลูกโป่งให้พองขึ้น แสดงว่าในลูกโป่งต้องมี ต้องมีแก๊สนะคะ มีแก๊สเข้าไปแทนที่ แล้วก็ดันอากาศให้พองตัวออกมา อ่า ดันลูกโป่งให้พองตัวออกมานั่นเองนะคะ บันทึกไปนะคะ น้ำส้มสายชูผสมผงฟู อ่า ลักษณะแบบนี้คือ ของเหลวมีฟองแก๊สเกิดขึ้น มีกลิ่นฉุนอุณหภูมิปกตินะคะ อ่า คุณครูจะวางไว้ตรงนี้ ทีนี้เรามา สรุปผลการอภิปราย การเปลี่ยนแปลงของสารทั้งสามตอนนะคะ ตอนที่หนึ่งที่เราทำการทดลองเกี่ยวกับการตกตะกอนนะคะ การตกตะกอน อ่ะ ผลการสังเกตทั้งสามตอนสรุปได้ว่า ตอนที่หนึ่ง ผลการสังเกตมีตะกอนเกิดขึ้น นักเรียนบันทึกนะคะ มีตะกอนเกิดขึ้น ตอนที่สองเจออะไรคะ เจอกลิ่นนะคะ กลิ่นและอุณหภูมิเปลี่ยนไปจากเดิม อ่า บันทึกนะคะ ตอนที่สามเกิดอะไรขึ้นคะตรงนี้ ตอนที่สามมีฟองแก๊สเกิดขึ้น อ่ะ บันทึก มีฟองแก๊สเกิดขึ้น อ่ะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีอ่าต่อนะคะ บันทึกต่อ การเปลี่ยนแปลงทางเคมี สังเกตได้จาก หนึ่ง มีตะกอนเกิดขึ้น สอง มี ฟองแก๊สเกิดขึ้น สาม มีกลิ่นเกิดขึ้น สี่ มีอุณหภูมิเปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ อ่า โอเค วันนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดสองหน้า หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสองกับหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะคะ ส่งคุณครูในสกูลไว้ค่ะ บ๊ายบาย